หก เรื่องดีๆในชีวิต นึกถึงเมื่อไหร่สุขใจเมื่อนั้น เรื่องที่หนึ่ง ความสำเร็จเล็กๆในแต่ละวัน เมื่อเรานึกถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราพยายามทำจนสำเร็จในแต่ละวัน มันเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวเดินต่อไปข้างหน้า เช่น การเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ การกล้าพูดบนเวทีเป็นครั้งแรก บางเรื่องอาจเป็นเรื่องเล็กมาก แต่ก็เป็นสิ่งที่น่าจดจำสำหรับเรา เรื่องที่สอง ทำให้ชีวิตมีความหมาย เมื่อเรานึกถึงเรื่องที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย มันจะกระตุ้นให้เราคิดบวก และรู้สึกดีกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว เช่น จิบกาแฟดีๆยามเช้ากับคนในครอบครัว ดูรายการดีๆกับใครบางคนที่อยู่เคียงข้าง หรืออาจทำงานให้เสร็จด้วยความตั้งใจในแต่ละวัน เรื่องราวเล็กๆน้อยๆเหล่านี้สำคัญต่อชีวิตเรา ทำให้เรารู้สึกดีเมื่อตื่นขึ้นมาในยามเช้า เรื่องที่สาม เคยปล่อยวางได้ เมื่อเรานึกถึงเรื่องหนักในชีวิตที่เราผ่านมันมาได้ อย่างเช่น ผิดหวังเรื่องความรัก ผิดหวังเรื่องคนรอบข้าง แต่ทุกวันนี้เราลืมไปหมดแล้ว และเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้ว เรื่องที่สี่ การช่วยเหลือคนอื่นด้วยการแนะนำ การช่วยเหลือคนที่เขาขอความเห็น หรือขอเรียนรู้จากเรา และเราก็สามารถสอนแนะนำชี้แนะบอกเล่า จนคนคนนั้นสามารถทำได้สำเร็จ นับเป็นเรื่องดีๆในชีวิต เราจะมีความสุขในการให้ และรู้สึกดีกับตัวเอง เรื่องที่ห้า เรื่องตลกที่เคยเล่า อย่าลืมเรื่องขำๆที่เคยเล่า เรื่องที่เคยยิ้มได้ เรื่องที่เคยหัวเราะเป็นบ้าเป็นหลังกับเพื่อนสนิท กับคนสำคัญ หรือกับคนในครอบครัว เป็นเวลาที่ดีทำให้เรารู้สึกสบายใจ เรื่องที่หก ทำให้คนในครอบครัวยิ้มได้ อย่าลืมนึกถึงรอยยิ้มของคนในครอบครัว ความภูมิใจของคนที่อยู่เคียงข้างเรา ในทุกช่วงเวลาของชีวิต ในวันที่เราประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่ สำคัญต่อความรู้สึกของพวกเขา เท่าๆกับความรู้สึกของเราเอง